ครับ สวัสดีครับนะต้อนรับปี สองพันสิบห้า นะครับ วันนี้ก็รายการ iReview มีโทรศัพท์ของ i mobile อีกแล้วเช่นกัน เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ IQ X LEON ครับนะไอตัวนี้เนี่ยมันต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นมือถือ หกสิบสี่ บิต ตัวแรกของ i mobile คือเขาใช้ Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ ความสามารถมันเป็น ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต แต่ตอนนี้ตัว โอ เอส ของ Android เนี่ยยังเป็นแค่ สามสิบสอง บิต อย่างตัวนี้ก็คือเอ่อเป็น สี่จุดสี่จุดสี่ มันก็เลยยังจากที่ผมลองเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถจะดึงประสิทธิภาพความเป็น หกสิบสี่ บิตออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัว IQ X LEON มันมีดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้ มันเป็นโทรศัพท์มือถือ หกสิบสี่ บิตด้วย แล้วก็ สี่จี ด้วย แล้วก็เป็นมือถือที่สามารถดูทีวีดิจิตอลได้ด้วย อ่ะทีนี้เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็จะมาดูเรื่องผล test score ก่อน ว่า เอ้ย ราคาขนาด เอ่อ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณภาพมันโอเคไหม ผลคะแนนก็คืออยู่ที่ เอ่อ benchmark นะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่น กับ สองร้อยสาม คะแนน ถือว่าน่าเกลียดไหม ไม่ถือว่าน่าเกลียด แต่มันแรมแค่หนึ่งกิกไง ตรงนี้แหละคือข้อ ข้อเสียของมันนิดนึงจากที่ได้ลองใช้งานนะครับ ว่าการที่แรมหนึ่งกิกเนี่ยมีความกระตุกบางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกว่า เออ ถ้ามันเป็นสองกิก สามกิก หรือว่าสี่กิก ถ้าเป็นสี่กิก แล้วเป็นหกสิบสี่บิตเนี่ยมันน่าจะดึงประสิทธิภาพได้มากขึ้น แต่ก็ยังตอนนี้ยังไม่มีมือถือ เอ่อ รุ่นไหนที่เป็นถึงสี่กิกนะ ก็ ก็ ก็มีบ้าง แต่ แต่ยังไม่เห็นว่าแบบ full format ที่เป็น หกสิบสี่ บิต จริงๆในอนาคตเนี่ย มันควรจะเป็นยังไง แต่ทีนี้โอเค จากการใช้งานนะครับ เราดู benchmark จากตัวคะแนนสกอร์ก่อน ก็นี่คืออุปคือค่าทั้งหมดของมัน ตัวมันเองเนี่ยแรมแค่หนึ่งกิก พอเวลาใช้เนี่ยก็จะเหลือ เอ่อ ประมาณหกร้อยเมก แล้วเราก็ต้องคอยเคลียร์มันอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ตัวอันนี้คือ Qualcomm Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ หกสิบสี่ บิต มันทำงานเป็น สี่ คอร์ แล้วก็การทำงานของมันก็ เอ่อ แม็กซ์สุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิก ทีนี้ เอ่อ เราก็มาดูการทำงานของมันนะครับ ถ้าอย่างโหมด Standby ต่างๆ เนี่ย ก็ปกติของการทำงานแบบ สี่ คอร์เลยทั่วไป คือก็จะทำงานแค่คอหนึ่ง คอสอง บ้างถ้าจะถึง สี่ คอจริงๆ ก็เป็นพวกการเล่นเกม หรือเปิดเว็บ หรือว่าเปิด YouTube ก็จะดึงถึง สี่ คอบ้าง ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าจากที่ลองเล่นมาเนี่ย วันนี้ผมจะไม่ขอ test เกมนะครับ เพราะว่าตัว ตัวมันมีข้อดีกว่าอย่างอื่น การ test เกมผมว่าสำหรับ ซี พี ยู Snapdragon เนี่ยผ่านเกือบหมดทั้งหมดในการที่จะเล่นเพราะว่าตัวมันเองก็เนี่ยก็ Adreno เนี่ยก็สามศูนย์ สามศูนย์หกนะ คือตัวมันก็ทำงานได้ดีอยู่แล้ว หน้าจอต้องบอกก่อนเลยครับว่า resolution อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็เป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี ประมาณนั้น density ของมันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แต่พอเวลามาใช้งานจริงนะครับ ผมบอกเลยว่าหน้าจอสีสวยมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูต่อๆไป กล้องหลังประทับใจครับ สิบสาม ล้าน คุณภาพที่ได้ออกมาเนี่ย เดี๋ยว test ให้ดูว่าภาพที่ได้เนี่ยเป็นยังไง กล้องหน้าถือว่าโอเคมากสำหรับสาวๆที่ชอบเซลฟี่ พอผมลองแล้วรู้สึกว่ากล้องหน้านี่คือ แปด ล้านนะ เอ่อ อัพรูปขึ้น Facebook นี้เซลฟี่สบายๆเลย ผมบอกเลยว่า เอ่อ กล้องโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีดีกว่าที่คิด แล้วก็ทำให้ประทับใจด้วยนะ โอเค นี่คือสเปคคร่าวๆนะครับสำหรับใครโดยทั่วไปก็ไปหาดูหาอ่านละกัน ทีนี้เราก็มาเจาะลึกกันเลย โอเค อ่ะ การใช้งานธรรมดาทั่วไปก่อน สีสันอย่างที่เห็นครับ หน้าจอสีสวยมาเต็มๆเลยสีนี้มาได้ครบถ้วนจริงๆ แล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะ เรื่องสีสันความสว่างเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันสว่างสว่าง อิ่มอ่ะ คือคุณไปเอ่อเล่นข้างนอกอ่ะ ผมว่าอิ่มเลยนะ คือสีต่างๆมาครบแล้วดูสบายตาอย่างอย่างเนี้ย อย่างที่เห็นเนี่ย ก็คือสีสันไม่ว่าเราจะเล่นธรรมดาเข้าเว็บหรือว่าเข้าอื่นๆ ผมว่าเฮ้ย work เลย เป็นหน้าจอที่สีสวยและยิ่งเราดูทีวีดิจิตอลอ่าอันนี้อันนี้ผมขอแค่เดี๋ยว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 เราค่อยมาตะแคงกลับนะ อันนี้ผมเปิดเปิดแค่ให้เห็นดูสีสันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือแค่สีสันคร่าวๆประกอบนะครับ ตัวมันเองเนี่ยดูทีวีดิจิตอลโอเคเลย แต่ข้อเสียของตัวมันเองตอนที่ดูทีวีดิจิตอลเนี่ย วันนั้นนี้ผมคงไม่ขอเข้าตัวทีวีดิจิตอลให้นะครับ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาฟังก์ชันเนี่ยก็เหมือนเดิมของการสไตล์การเป็น ดี ที วี ทั่วๆไป ตัวมันเองเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าในภาคของทีวีดิจิตอลเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในจุดที่สัญญาณอ่อน จะมีอาการทำให้เครื่องเอ๋อ ต้องอยู่ในจุดที่สัญญาณเข้มๆ ซึ่งแตกต่างกับตัว ดี ที วี รุ่นอื่นๆ ที่เป็นในตระกูล ดี ที วี อย่างเงี้ย เราก็เราก็จะเห็นเลยว่าขออนุญาต เอ้ย ขออภัย ทีวีที่ต้องหยุดการทำงานคือจะมีอาการแฮงก์และค้าง เวลาแฮงก์และค้างเนี่ยจะมีผล หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าด้วยตัวที่ แรมน้อยด้วยหรือเปล่าส่วนหนึ่ง หรือเป็นที่ตัวแอปพลิเคชันที่ใส่ลงมาใน ดี ที วี ผมลองพยายามจะเอาแอป ดี ที วี ออกแล้ว install เข้าไปใหม่ มันเอาออกไม่ได้ ผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันตัว IQ X LEON มันมันเอาออกไม่ได้ ทั้งทั้งที่ตัวอื่นมันเอาออกได้ แล้วก็ลงเวอร์ชันใหม่ลงไป เพราะบางทีบางที install ตัวแอปพลิเคชันมาไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจ ก็คงเดี๋ยวรอให้ทางเจ้าหน้าที่เทคนิคของทาง iMobile รับไป ดูละกันว่ามันมีอะไรทำไมถึงมีข้อผิดพลาด ซึ่งอันนี้ผมก็แจ้งไปทางศูนย์ iMobile เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของการทำงานทั่วไป เอ่อ Facebook YouTube Instagram การไหลลื่นของมันความเร็วอย่างที่เห็นครับ มาเร็ว ปื๊ดปื๊ดในเหมือนตระกูล Snapdragon ทั่วไปครับ Snapdragon เนี่ยเราก็เข้าใจในความไหลลื่นของ Snapdragon อยู่แล้ว ทีนี้ประเด็นคำถามคือว่าถ้าแค่ แรมหนึ่งกิกเนี่ย เพียงพอไหม เพราะว่า Snapdragon ถ้าเอาจริงๆ ถ้าจับให้แมทช์จริงๆเนี่ยผมมองว่าควรจะจับคู่ประมาณสองกิกขึ้นไปนะกับแรมและยิ่งได้สามกิกเนี่ยพวกเอ่อ ถ้าในตระกูลมือถือที่แรมสามกิกเนี่ยผมว่าโหโคตรจะลื่นเลย ถามว่าหนึ่งกิกเล่นได้ไหมเล่นได้ ก็ลื่นอย่างที่เห็นนะครับ feeling สัมผัสหน้าจอของตัวทัชสกรีนของตัว IQ X LEON ถือว่าตอบสนองดี นิ่มๆดีก็คือหมายความว่าเราแตะแค่นิ่มๆเบาๆก็ไหลลื่นก็ไม่มีปัญหา นะครับก็ก็นี่คือสีสัน นะ ทีนี้เราก็จะมาดูพวก Facebook ป่ะอันนี้คือ การกดการทำงานดูนะครับ ก็คือผมกดแล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์แรมเคลียร์ task อะไรนะ ก็ให้ดูว่าเมื่อกี้เราเปิด Instagram ไป แล้วก็มาเปิด Facebook ต่อเนี่ย ทำงานได้ดีแค่ไหน ก็อย่างที่เห็นก็คือปึ๊บปึ๊บก็ขึ้นมานะครับ มันก็เปิดแล้วก็ลื่นไหลดี ก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยสีสันก็การตอบสนองก็ตอบสนองได้ดี นะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปแล้ว ผมว่าโอเคเลย ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ที่จะนั่นซะหน่อยเรื่องของกล้อง กล้องเอ่อ โอเค อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมขอพูดถึงก็คือตัวมันทำงานเป็น สี่จี นะครับ การทำงาน สี่จี เนี่ย ตัวมันจะมีซิมอยู่สองซิมนะ ก็คือช่องซิม ปื๊ดปาดเข้าให้ ช่องซิมหนึ่งครับ เป็นช่องซิมใส่ สี่จี ซิมสองเนี่ย ผมลองใส่ซิมเป็นของพวก สามจี แล้วทั้งหลายแหละเนี่ย มันจะทำงานในส่วนที่เป็นแค่ สองจี นะ มันอาจจะคือคือผมใช้ซิม i mobile ที่เป็นซิม สามจี ใส่เข้าไป มันจะขึ้นแล้ว โทรเข้าโทรออกได้แต่จะต่ออินเทอร์เน็ตให้กลายเป็น สามจี ไม่ได้ ผมก็ยังงงๆว่าทำไมมันเป็นเป็นเพราะอะไร แต่ถ้าเราเคเอาซิม เอ ไอ เอส ใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็ จะกลายเป็น สองจี นะ คือมันจะเห็นสัญญาณว่าคือมันจะขึ้นเสาว่าเป็น เอ ไอ เอส แบบแบบสอง สองจี ซึ่ง แล้ววิธีการทำงานเนี่ยผมดูผมยังไม่แน่ใจเพราะผมส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ซิมหนึ่งก็คือใช้ซิม สี่จี เลย สี่จี ในที่นี้เราก็สามารถเลือกตั้งอย่างเดียวที่ให้เป็น อ่านี่ครับ นะเครือข่าย เราสามารถเลือกให้มันเป็นโหมด แอล ที อี ล้วนๆเลยก็ได้อ่าหรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ ก็ได้ แต่ผมเลือกที่เป็น แอล ที อี เลย ก็คือหมายความว่าผมจะเลือกเอาเฉพาะที่เป็น เอ่อ สี่จี อ่ะ ก็คือไม่เอาให้มันกลับให้เป็น เอ่อ สามจี หรืออะไรต่างๆ เพราะเราอยากจะ test สเปคของมันว่ามันทำงานที่เป็น สี่จี ได้แค่ไหน แล้วก็ความเร็วที่ได้จากการเป็น สี่จี เนี่ย ผมได้ save capture ไว้นะ แคปหน้าจอไว้ จุดที่ผมอยู่เนี่ย มันจะ test ได้อยู่ที่ สี่จี ของ True Move H เนี่ยจะอยู่ที่ ดาวน์โหลด สิบสี่จุด ห้า เมกนะ แล้วก็อัปโหลดเนี่ยก็คือ สิบสาม เมกเลย ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่ารวดเร็วทันใจดี แล้วก็อันนี้ผม test ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เมกเลยดาวน์โหลด แล้วก็อัปโหลดได้ สิบเอ็ด เมก นี่คือความเร็ว สี่จี ของ เอ่อ True Move H ส่วน ดี แท็ก ผมไม่มีซิม ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าเออมันมันเป็นยังไงนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็มาพูดถึงเรื่องจุดเด่นของมัน จุดเด่นของมันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องของกล้อง นะครับ กล้อง อันนี้เนี่ยผมใช้ test จริงๆ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไป test ที่เกาหลีนะครับ ก็คือไปถ่ายรูปเลยนี่แหละ เอากล้องเนี่ย ทำงานให้เหมือนแบบเหมือนพกกล้อง compact อ่ะ ด้วยความที่ผมลอง test แล้วตัวมันเองเนี่ยทำงาน รูปเนี่ยอย่างที่เห็นเดี๋ยว อันนี้คือรูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวมันถ่ายกลางคืนสวยไหมอย่างที่เห็นเลย นี่ครับ นี่คือไฟล์ขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล f stop เนี่ยมันก็อยู่คือ f stop ของตัวมันเองเนี่ยกว้างถึงขนาด f หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ตัว shutter speed นี่คือค่าที่เห็นเลยครับ ค่าโปรไฟล์ที่อยู่ข้างในของมันนะครับ อย่างนี้ นี่คือผมถ่ายในสถานที่ในอาคาร ในห้างที่เกาหลีนะครับ มันก็จะบอกเลยว่า ผมใช้เนี่ย รูรับแสง หนึ่งจุดแปด แล้วก็ใช้ shutter speed หนึ่งส่วนห้าสิบ แล้วก็มันปรับ auto ไอ เอส โอ อยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยยี่สิบหก ซึ่ง ขนาดไฟล์ที่ได้ผมบอกเลยว่าประทับใจอย่างนี้คือค่าค่าที่เห็นนะครับ เก็บแสงสว่าง เก็บส่วนมืดอะไรต่างๆ เก็บได้ดี คือถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็บอกว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเหมือนว่าเป็นกล้อง compact หนึ่งตัวเลยนะ คือคือผมประทับใจนะว่าคือพกโทรศัพท์มือถือตัวเดียว แต่ให้คุณภาพภาพการถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยออกมาสีสันสวย เหมือนเราพกกล้อง compact ไปหนึ่งตัวเลย สบายๆ แล้ว เอฟ หนึ่งจุดแปด ทำงานง่ายมาก แล้วก็มีระบบ กันสั่นด้วยนะ แต่ข้อเสียของมันคือ ถ้าเราเปิดกล้องหลังแล้วกดโหมด เอช ดี อาร์ แฮง ทันทีครับ คือตัวโทรศัพท์มือถือแอปเนี่ยจะเด้งออกจาก แอปกล้องอ่ะจะเด้งออกเลย คือเวลาเรากดถ่ายปุ๊บ เอช ดี อาร์ ปั๊บปุ๊บปรากฏปุ๊บภาพที่ถ่ายนั้นก็ไม่เซฟด้วย แล้วก็เด้งออก คือน่าจะเข้าใจได้ว่า แรมไม่พอ เพราะว่าไฟล์ขนาด สิบสาม ล้านพิกเซลนี่ก็เกือบ แปด สี่ ห้า เมกนะ แล้วมา เอช ดี อาร์ ด้วย เอช ดี อาร์ คือหมายความว่าเหมือนถ่ายสองรูปแล้วมา merge กัน ทำให้รู้สึกว่ามันจะประมวลผลไม่ทัน แรมไม่พอ เลยแฮงออกมา เวลาถ่ายเนี่ยกล้องหลังทำได้อย่างเดียวคือถ่ายโหมดปกติไม่สามารถ เอช ดี อาร์ ได้ เอช ดี อาร์ ก็ได้แต่ต้องกดเคลียร์แรมข้างนอกออกให้หมดก่อน พวก task อะไรต่างๆที่ค้างแล้วก็เหลือแรมเยอะๆ ซึ่งผมมองว่าไม่สะดวก และภาพที่ได้จาก เอช ดี อาร์ เนี่ย รู้สึกว่ามันจะฟุ้งๆ ฟุ้งจนเหมือนมันไม่ค่อยชัดอ่ะอ่าแต่อันนี้คืออย่างนี้นะครับ นี่คือซูม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่มันอยู่ไกลนะ นี่คืออย่างนี้นะครับ ภาพแล้วก็ผมแท็บเข้าไปเพื่อซูมตรงนี้ป้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เห็นก็สีสันสวยงาม นี่เราดูจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เห็นเห็นเลยครับ เก็บแสงสี dynamic ได้ดีมาก นี่คือถ่ายกลางคืนกลางคืน ดูรายละเอียดว่าภาพจะอยู่ที่เท่าไหร่ เอ่อ เหมือนกันครับ ตัวนี้ F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด Speed Shutter หนึ่งส่วนห้าสิบ ไอ เอส โอ สองร้อยสาม เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบสาม Noise Gain เป็นไง ผมถือว่าโอเคนะสำหรับกล้องโทรศัพท์มือถือถ่าย ไอ เอส โอ ที่ สองร้อย แล้วถ่ายกลางคืน แล้วสีสันยังได้ขนาดนี้ นี่คือสีจริงๆนะครับ นี่คือข้อดีของมัน ก็เห็นได้เลยครับ รถ ใช้ shutter speed หนึ่งส่วนห้าสิบ มันก็คือสั่นไหวแบบนี้ เพราะผมก็ถ่ายจากท้องถนน ไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหน้า ภาพคุณภาพของกล้องหน้า ผมบอกเลยว่าอันนี้คือที่ผมไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็ใช้กล้องหน้าถ่าย ก็อย่างที่เห็นคือคุณภาพประทับใจ แต่ว่าก็ต้องมีปัญหาเรื่องการวัดแสงของมัน เอ่อวัดแสงเนี่ย ของกล้องหน้าเนี่ยมีอาการแบบเอ่อบางทีมันก็วัดแสงแปลกๆบางบางบางทีบางรูปอย่างนี้ก็กลายเป็นย้อนแสงคือมันวัดแสงโดยเฉลี่ยทั้งภาพอะครับถ้าเรา ตั้งโฟกัสที่หน้าหน้ามันจะเป็นรูปโฟกัสโฟกัสหน้าก็จะเป็นรูปอมยิ้มอมยิ้มอ่ะเดี๋ยวผมเปิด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 ให้ดู อ่าอ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค อ่ะ นี่เรามาในส่วนนี้ครับ การวัดแสงของมันเนี่ยแล้วแต่ละครั้งคือบางรูปอ่ะมันก็วัดแสงแล้วมันก็ติด under บางรูปนี่คือกล้องหน้านะบางรูปก็คือเอ่อก็วัดแสงอันนี้ผมก็เลยต้องใช้เออถ้าเราเดินถ้าเราย้อนแสงอยู่มันคงจะมืดผมก็เลยหันมุมถ่ายตามแสงดูก็ถ่ายตามแสงดูเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยคุณภาพเนี่ยใช้ได้เลย บอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยเออมามาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าคุณภาพเดี๋ยวขอกดรายละเอียดให้ดูนะครับ ตัวไฟล์เนี่ย กล้องหน้าจะรูรับแสงกว้างสุดที่ เอฟ สอง ซึ่งดูแล้วไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะก็คือหมายความว่าเราเรากล้องหลังนี่มัน เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องหน้า เอฟ สอง ซึ่ง แทบจะเหมือนจะเป็น F ค่าเดียวกันเลยด้วยซ้ำเพราะ หนึ่งจุดแปด มากับ เอฟ สอง เนี่ยค่าแตกต่างกันน้อยมากๆ speed shutter ขึ้นไปถึง หนึ่งส่วน เจ็ดพันหก เอ่อ กล้องสำหรับพวกกึ่ง professional หน่อยเนี่ย speed shutter ก็ หนึ่งส่วน แปดพัน แต่โทรศัพท์มือถือมี speed shutter ได้ถึง หนึ่งส่วน เจ็ดพันหก เนี่ยใกล้เคียงนะผมบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่กล้อง compact บางตัวยังไม่สามารถมี speed shutter สูงสูงได้ถึงขนาดนี้ ไอ เอส โอ มัน auto มันวัดแสงอยู่ที่ ไอ เอส โอ สี่ร้อย คุณภาพภาพและ dynamic บอกเลยว่าเฮ้ยสวยงามนะผมเห็นว่าโอเคเก็บเก็บเก็บเอ่ออันนี้ไม่ได้ เอช ดี อาร์ นะคือเก็บ dynamic ธรรมดาเฉยๆคือทั้งคนท้องฟ้าเอ่อทุ่ง ทุ่งหญ้า ถือว่า เอ้ยโอเคนะครับประทับใจแต่ก็บางบางรูปแหละมันก็มีแล้วแล้วแล้วแต่ค่าสภาพค่าค่าแสงของของแต่ละที่ซึ่งบางรูปเราก็ต้องถ่ายเผื่อไว้สักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับนี่คืออย่างค่าแสงที่เห็นซึ่งบางทีเราก็เอ้ยบางรูปมันก็โอเคบางรูปมันก็ก็ก็ไม่โอเคนะสำหรับเอ่อค่าค่ารูรับแสงนะครับ อันนี้ก็คือใช้ อันนี้คือผมใช้กล้องหลังถ่ายพวกวิวทิวทัศน์ ที่ ที่เกาหลีนะครับก็บอกเลยว่าคุณภาพ อัพขึ้น โซเชียลต่างๆทั้ง Instagram อัพขึ้น Facebook ประทับใจมากด้วยราคาโทรศัพท์มือถือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าเป็น เจ็ดพัน บาทละกัน แต่ได้คุณสมบัติเป็นกล้องอ่ะคือผมมองว่าเป็นเป็นโทรศัพท์คือผมมองผมตัวผมนะส่วนตัวผมเอามันอ่ะเป็นกล้อง compact แต่มันโทรได้เอ่อเล่นอินเทอร์เน็ตได้ สี่จี อีกแถมดูดิจิตอลทีวีได้อีกด้วยถือว่าเอ่อประทับใจเลยล่ะคือพกกล้องเดียว อันนี้ผมถ่ายในอาคารนะครับนี่คือถ่ายในอาคารเลยก็คือใช้กล้องหลังครับอย่างรูปที่เห็นนี่นะครับก็ ถ่ายในร้านนะครับก็คือแสงในสภาพร้านเนี่ย ถ่ายออกมาด้วยกล้องหลังเนี่ยก็คือมันก็ใช้ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ถือว่าโอเคเลยครับสีสวยชัดเจนเลย นะครับซูมแท็บเข้าไปความคมชัดรายละเอียดก็ถือว่าคมชัดได้ดีอยู่ นะครับแล้วก็ส่วนแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ก็ นี่ครับแบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับอยู่ได้ทั้งวันสบายๆ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตัวไฟ ไฟฉาย ไฟแฟลช แอล อี ดี เนี่ยผมบอกเลยว่า ลองใช้งานจริงสว่างมากนะครับ แสงมันเนี่ยก็คือสว่าง ชัดเจนเลยครับผมโหสว่างนี่คือเปิดแล้วเปิดของมันอย่างเดียวเป็นไฟฉายเนี่ย สว่างทั้งห้อง นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง คือลำโพง ลำโพงหลังนะครับ เวลาเราดูคลิปนี่เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ให้ดู นะครับ โอ้ อ่า เสียงดังชัดเจนแล้วก็สีสวยเลยครับผม นี่ฮะ เปิดลำโพงดังๆเปิดวอลลุ่มสุดเนี่ยเสียงก็ไม่แตกโอ้โห เนี่ยครับเสียงที่ที่ได้ยิน อ่า โอเค นะฮะ บทสรุปนะครับบทสรุปสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ เต็มสิบให้ เก้าจุดห้า ครับเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยผมเอาไป test ใน ออก field จริงๆ field ถ่ายจริงๆเหมือนไปเที่ยวนะครับผมก็ไปเที่ยวที่เกาหลีมาแล้วก็ก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยในการถ่ายรูปแล้วก็ลุยสภาพอากาศซึ่งอากาศค่อนข้างจะเย็นมากๆ หนึ่งถึงสอง องศาหรือว่าบางที่ศูนย์องศาเนี่ยก็ผ่านสบายๆสำหรับโทรศัพท์มือถือที่สามารถเอา feel ออกถ่ายได้คือ feel ใช้งานกึ่งมืออาชีพอ่ะก็คือกึ่งกึ่ง pro อ่ะก็คือแทนกล้อง compact นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจผมบอกเลยว่าโทรศัพท์รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตระกูล หกสิบสี่ บิตนะครับที่จะออกมาในตระกูล ปี สองพันสิบห้า นี้ต้องซื้อโทรศัพท์มือถือก็เน้นที่เป็น หกสิบสี่ บิต เป็นส่วนใหญ่นะครับยังไงสำหรับใครสนใจลองติดต่อทางช็อป i mobile ทั่วไปนะครับลองดูนะครับโทรศัพท์รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดูแล้วคุ้มค่าเงินนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ